สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินนะคะก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยมัดรวม ของเมื่อวานนะคะเราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้าเฉพาะกิจนะคะ 70 ก็มาตัวเน้นตัวชอบนะคะ ให้เด่น 7 นะคะ 31 นะคะ 31 ก็เข้านะคะ 31 20 นะคะ ก็เข้าเหมือนกันตัวเน้นตัวชอบนะคะแอดมินให้เด่น 2 เด่น 7 เนาะ 77 ก็ได้เฮนะคะ 77 46 นะคะ ก็เข้านะคะ ตัวเน้นตัวชอบอีกแล้วนะคะ 09 นะคะ หลุดนะคะ 16 นะคะ ไม่คิดว่าจะมาอีกนะคะ ดูสิ ตารางกำลังวันของเราเข้านะคะ โอเคนะคะ เฉพาะกิจเข้าบนล่างพิเศษก็เฮบนล่างปกติเข้า บนนะคะ หลุดล่าง VIP ของเราก็หลุดบนหลุดล่างนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะของวันนี้ก็เลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 7 2 5 1 4 9 นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ เด่น 4 กับเด่น 7 นะคะ แอดมินให้เด่น 4 กับเด่น 7 นะคะ 47 ตามได้นะคะ 47 74 นะคะ สำหรับเด่น 4 นะคะ ก็จะมี 40 นะคะ 40 43 49นะคะ49ก็อย่าลืมตาม46ด้วยนะคะ สำหรับเด่น7นะคะก็จะมี71 72 76นะคะ76ก็อย่าลืมตาม79นะทุกคน สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น26 32 51นะคะ เดมินแถมคู่หนึ่งนะคะ16 19เนาะไม่แน่อาจจะมาอีกนะคะ กันเบิ้ลนะคะกันเบิ้ลก็จะมี99 44นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น40 49 76 79แล้วก็จะเป็น32นะคะ1 2 3 4อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น7227นะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า